ผมอยู่ที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่าโรงพักเมืองนครนะครับ วันนี้โอกาสดีมาเจอ ผีสวิตนะครับหรือว่าผู้กองสวิต ทองสุภาท่านรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราชผู้กองสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ถือโอกาส นำเรื่องราวดีๆในในมาเยี่ยมท่านผู้กองแล้ววันนี้ผู้กองนี่เป็น วิทยากรพิเศษของตำรวจภูธรภาคแปด
ครับ
เรื่องอะไรมั้งครับ
อ่าเรื่องการบรรยายการฉ้อโกงทางเทคโนโลยี
โอ้
อ่าซึ่งผ่านการอบรมของครูกอของตำรวจอ่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติในรุ่นแรกนะครับที่ว่าเป็น อ้ายไปบรรยายตั๋วทางปากแปดครับ
แล้วตำรวจเมื่อก่อนเขาดำนั่งไทยเขายิงจับโจรนะเนาะ
ครับ
จับโจรจับผู้ร้าย <laughs> ตอนนี้ยิงทางออนไลน์แล้ว
ยิกทางออนไลน์ยิกทางในมือถือเพราะว่าจะเห็นว่าพี่น้องทุกฉ้อโกงประชาชน การแจ้งความออนไลน์ที่ผ่านมาเป็นแสนคดีนะครับ
โอ้
แสนคดีความเสียหายถ้านับความเสียหายตัวไปก็ประมาณสองหมื่นล้าน
อืม
ถ้าความเสียหายรวมกันพนันออนไลน์ก็ไปกันก็หลักแสนล้านครับ
โอ้ก็ว่าออนไลน์ก็ไม่เรียนท่องดานนะผู้กองนะ
ครับเรียกต้องด้านครับ
มีดังดีและไม่ดี
ครับ
โง่โม่โม่โจรมันก็ช่วยกันเนี่ย
ครับ
ทำสิ่งไม่ดีกัน
พี่น้องเราเนี่ยยังเข้าถึงออนไลน์โดย คาดการเรียนรู้ในเรื่องออนไลน์
ครับ
นะครับ
อืมอืมงั้นมีสามเรื่องนะเดี๋ยวผมให้พี่น้อง เอฟ ซี ผมทางทาง TikTok และ Facebook หลาน โปย้วนในในก็พอผู้กองในวันนี้สามเรื่องท่ามผู้กองแล่งให้ชัดเลยว่า เรา ป้องกันมันพื้อภัยมันพื้อแล้วภัยมันมีสามอย่างเนี้ยผมถามเรื่องของ อ่าเรื่องของการซื้อของออนไลน์นี่สาวๆบางคนเรียก เอฟ เอฟ อ่า ซื้อมาแล้วของไม่ได้มั่ง
F F F ครับ
ถูกช่อถูกโกงมั่งเอาเรื่องนี้ก่อนซื้อของออนไลน์มันพื้อครับ
ครับ เรื่องสื่อข้องออนไลน์ทาง Facebook ทางแชททาง Instagram ทาง Twitter
อืม ครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าถูกกว่าปกติ
อ่า
พี่น้องเชื่อไว้ก่อนท่านนี่ท่านไว้ก่อนว่า อาอาจจะเข้าค่ายแล้วช่อง อาจจะไม่ตรงปก
อ่า <laughs> ไม่ต้องบล็อก
ไม่ตรงปกซื้อของมาซื้อรถเครื่อง
อ่า อ่า
บางคนที่ไล่ไปกว่านั้นไปซื้อ ปืนบีบีกันดัดแปลงหรือซื้อของเหล่านี้นะครับมันเป็นอันตรายต่อกับพวกฐานเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฐานต้องรู้ต้องป้องกันก็คือนึกไปตรวจสอบ
ครับ อืม
Facebook ว่าตัวตนนะมันมีจริงหรือไม่เปิดมานานแล้วหรือไม่มีใครติดตามไหมมีเพื่อนไปคอมเมนต์ไหม
อ่า
อ่าเรื่อง Facebook ไอ้ความโปร่งใส อ่าความโปร่งใสของ Facebook ก็คือเปิดมานานแล้วหรือไม่เพจนะครับเพจเปิดมานานแล้วหรือไม่มีคนไปรีวิวมีคนไปติดตามมีคนไปกดไลค์ปิดคอมเมนต์เขาไหมอ่า
ครับ นี่แหล่ยากแหล่ยากไหมครับเรื่องมันนี้หรือว่าเรือนแหล่เฉย
เล่ไม่อยากกับแขกกดเข้าไปนี่ครับก็ไปตรวจสอบกันนี่ครับแล้วก็เลื่อนเล่ว่าก่อนห้าเขารีวิวของเขานี่เคยมีมามากน้อยแค่ไหนครับว่าเปิดมานานแค่ไหนเพจเปิดสามวันห้าวันหรือว่า
อ่าแล้วก็เรือน เรือนแหล่ได้เลย อ๋อ อ๋อ
Facebook กล้องตัวเขาเขาเนี่ยเปิดมาสามวันห้าวันเนี่ยมาเปิดเปิดเฉพาะกิจแล้วก็ปิดเปิดไม่เหลา
แหล่ว่ามันน่าเชื่อถือไหม
ใช่ครับไม่น่าเชื่อถือ
เหมือนเหมือนว่าเราไปซื้อของที่ร้านเดี๋ยวว่า
ครับ
ในร้านมาไม้ของเลยแต่ว่าอีกค่ายนึง
ครับไม่มีอะไรครับฮกตั้งเป้เอาปลาเปือนมาโดยทำไหมครับ
เอออันนี้แหล่ดีนะ
อ่าทุเรียนภูเขาไฟ
เออ
อ่าเรื่องทุเรียนภูเขาไฟที่บ่อยๆนะมีการล็อกคือตามเทศกาลเทศกาลไรที่มีการ ดังๆลิ้นจี่ลำไยผลไม้ต่างประเทศอะไรปลาแซลมอนมันโพดค่ายเม็ดครับพวกนี้มิจฉาชีพครับ
อืมอืม แล้วถ้าไปซื้อของแล้วมีอ่าถูกหลอกปะนี้จากการซื้อของออนไลน์ทำเพื่อที่นี่
ก็ให้ฐานเก็บภาพหน้าจอ
ครับ
เก็บภาพหน้าจอทั้งหมดในการสนทนาเก็บเฟซลิงก์นะลิงก์ของ Facebook
ครับ
ที่มันมีจุดสามจุดนะครับก็ไปกดเล่แหละครับถึงเห็นมาเป็นเป็นลิงก์นั่นแหละบันทึกมาเพื่อจะได้สามารถตรวจสอบติดตามที่อยู่ของไอในการเปิดบัญชีของมันว่าเปิดใช้อีเมลในกับทางไอตำรวจสอทนะครับตำรวจไอเทคโนโลยีนะครับเขาจะตรวจสอบให้
อ๋อ ครับ อืมอืม
นะครับโดยพนักงานสอบสวนนี่แหละเป็นคนทำไป
ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเรื่องแจ้งเดี๋ยวเราไว้ตอนหลังที่แล่งกันว่าแจ้งความบันปือเพราะว่าทุกเหตุการณ์ของการทุกหลอกลวงเนี่ยตำรวจอ่ามีหน้าที่ในการอ่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่แล้วเอาอีกเรื่องหนึง เรื่องนี้กำลังดังมากเขาว่าแอปดูดเงินคนที่มีโทรศัพท์มือถือที่มีแอปตัวนี้ยับขี้คลาดแล้ว
ครับ
เสี้ยวเดี๋ยวแล่วันไล่รอว่าตังอย่างอย่างอยู่เลยไหมสู้หรือไม่
ครับ
<laughs> ตามเรื่องท่านผู้กองครับ
ครับ ครับแอปดูดเงินเนี่ยถามว่า อธิการส่งลิงก์
อ่า
มาให้ว่าไทยแล้วแน่ท่านได้รับความโชคดีกดนะหรือว่าลิงก์ต่างๆที่ส่งมาไม่ว่าแอปดูดเงินอ่าส่งว่าเป็นอ้างว่าเป็นสรรพากรให้ติดตั้งแอปเพื่อทำการสรรพากรฐานไปเข้าไอ้กระเป๋าตังค์มาลดภาษีไม่ต้องเสียภาษี
อ่า แล้ว อ่า ครับ
อ่าพวกนี้ก็
อืม
จะให้ติดตั้งแอปหรือว่าให้ติดตั้งแอป ดี เอส ไออ้างว่าเราไปฟอกเงินเดี๋ยวติดตั้งแอป
อืม
ดี เอส ไอ เพื่อเข้าไปตรวจสอบ
ครับ
ตรงนี้ครับก็สามารถบอกว่า ให้พี่น้องเนี่ยไม่ต้องไปติดตั้งอะไรทั้งสิ้น
อืม
การติดตั้งเนี่ยเป็นอันตรายสามารถให้ โอ ที พี ให้รหัสจำมาเลยว่ารหัส โอ ที พี ก็คือรหัสบ้านที่อยู่ของเราเนี่ยเปิดตู้ให้เปิดเข้าบ้านในทางออนไลน์
โอ้ ครับ
ถ้าให้ โอ ที พี ไปแล้วให้มันทุกอย่าง
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของ การ ถ้าหากว่าติดตั้งไปแล้วลืมเผลอไปบางคนกดเพื่อจะลบ
ครับ
แต่ไปกดกลายเป็นกดรับ
อ๋อ
ตรงนี้ก็ให้ฐานตัดสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมดในเครื่องโทรศัพท์มือถือของฐาน
ครับ
นะครับแต่ถ้าหากฐานไม่มั่นใจแล้ววิธีการที่จะไม่ให้เข้าถึงข้อมูลการเงินของฐานก็คือกลับไปใช้แบบเดิมก็คือเปิดแต่สมมติกับมีบัญชีบัตร เอ ที เอ็ม อย่าไปผูกกับ เน็ตแบงกิ้ง
โอ้ความ
อันนี้หายที่สุดครับ
เพราะว่าความสะดวกสบายมันมากับตามกับภัยเหมือนกัน
ใช่ครับมันมาจากจากตรงนี้เลยครับเพราะฉะนั้นถ้าว่าป้องกันได้แต่ถ้าหากพลาดแล้ว
ภัยออนไลน์
อันนี้ต้องเก็บข้อมูลเพราะมันจะจะยกเลิกข้อมูลในการสนทนาเร็วมาก
ครับ
เวลาคุยทางไลน์เนี่ยจะยกเลิกข้อมูลในทันที
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพลอไปก็แคปหน้าจอถอดซิมก่อนว่ากันไป
ครับ ครับทอดซิมตัดสัญญาณ
อ่า
ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
อ่า อีกเรื่องหนึงนี้กำลังเป็นที่ต้องการของในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเกิดว่าผมก็ได้รับนะผู้กองนะอ่าคุณได้รับสินเชื่อโน่นนี่นั้นอ่ามันให้ออกไว้ดอกกอดหรือว่าใครอยากกู้เงิน ส่งลิงก์มาให้กดมันมีจริงไหมบัดนี้
ลิงก์ต่างๆที่ส่งเข้ามือถือเราว่าฐานได้รับอนุมัติสิทธิ์แล้ว
อ่า
ฐานได้รับเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นจำนวนวงเงินกูห้าหมื่นสามหมื่นส่งไปทุกข้อความส่งไปทุกคนถ้ามาทำไมมันส่งทิ้งเป็นส่งสามหมื่นข้อความนะครับพวกนี้มันจะใช้วิธีการส่งแบบนี้ไปห้าฐาน
ครับ
แล้วก็ฐานก็ไปกดกู้เงินสนทนา ถ้าเมื่อไหนฐานไปกดกู้เงินในระบบตรงนี้แล้วเป็นการสนทนาแล้วจะข้อบัตรประชาชนของฐานก่อน
ครับ
ต่างหน้าต่างหลัง
อืม
แล้วให้ถ่ายรูปยืนยันตัวตนหน้าหลังแบบติดเลยเพื่อจะไปเปิดบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ถึงตอนนี้ทางธนาคารก็รู้สึกว่าจะยกเลิกการเปิดอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้ว
อืม
นะครับเพื่อจะป้องกันตรงนี้แล้วก็ ในการกู้เงินแท้เนี่ย มันบอกว่าจะต้องเสียค่าธรรมเนียม
ครับ
ต้องเสียค่าธรรมเนียมต้องเสียค่าอ่าพอไอ้ฐานโอนครั้งแรกครั้งแรกฐานไม่ได้บันทึกสลิป
อืม
โอนผิด
ครับ
บันทึกสลิปผิด
อืม
อ่าต้องโอนไปไม่เท่าเดิม
อ๋อ
อันนี้สันนิษฐานว่าแน่นอนครับถ้าว่าโอนไปแล้วฐานไม่จบโอนไปจนเรื่อยบางคนกูแค่สามหมื่นโอนไปห้าหมื่นก็มีครับ
ไม่จบ ใจ ใจ ใจไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบไม่สิ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากฐานผิดพลาด ในเรื่องตรงนี้ทั้งหมดนะครับให้ฐานบันทึกข้อมูลการสนทนา
ครับ
แล้วถึงก็ให้แจ้งความทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม
อืม
หรือโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ครับ
หรือไปที่โรงพักที่ใกล้ที่สุดหรือที่บัญชีของฐานตั้งอยู่
ครับ
อ่าบัญชีตรงที่ฐานตั้งอยู่เนี่ยก็เป็นบัญชีตรงที่ที่เป็นความผิดหรือฐานตอนที่ฐานโอนเงิน
ครับผม
ก็ถือว่าตรงที่ที่เป็นความผิดเกิด
อืม
นะครับไม่จำเป็นต้องวิ่งมาท่อพ่อเมืองนะบางคนอยู่นี่ที่บ้านมาอยู่จะเมาขับรถมาวิ่งมาห้าโรงพักเมือง
อ๋อ
อยู่ปลาพลมวิ่งมาที่โรงพักเมือง
ครับ
อยู่พรหมคีรีวิ่งมาที่โรงพักเมืองทำให้ฐานเสียเวลา
อืม
นะครับอยู่ปากนั่งก็มาที่โรงพักเมืองเพราะฉะนั้นให้ไปที่โรงพักที่ใกล้ที่สุดพนักงานสอบสวนทุกท้องที่ที่ฐานไปจะต้องรับคำร้องทุกข์นะครับอันนี้เป็นนโยบายของตำรวจแห่งชาติและก็การตอกย้ำของ
ครับ
พลตำรวจตรีสมชายสืบต่อสกุลนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชให้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการรับคำร้องทุกข์ คดีออนไลน์ทุกประเภทนะครับที่เกิดขึ้นครับ
ครับผมเอาละครับถ้าใครกู้เงินก็ไปที่สถาบันการเงินชัวร์ชัดเจนว่าเผื่อนอย่าจะไป
ให้ติดต่อกับธนาคารของเราธนาคารของรัฐที่ให้กู้อยู่มากที่สุดก็เป็นธกสครับ
อ่า
ออมสิน
ครับผม
ให้ฐานไปปรึกษาสินเชื่อถ้าหากว่าเราสามารถดำเนินการได้ผมเชื่อว่าคนละห้าหมื่นสามหมื่นในทางธนาคารออมสินก็มีนโยบายอยู่แล้วธนาคารประชาชนกู้ได้รู้สึกว่าไม่เกินอ่าหนึ่งแสนบาทต่อหนึ่งคน
ครับ อ่า
ส่วนธกสก็ต้องจ่ายหลักทรัพย์บางทีอาจจะตอนนี้ยังยังยังตรงนั้นสักนิดหนึ่งว่า
ก็ไปปรึกษาข้อมูลกับธนาคาร
อ่าไปปรึกษาข้อมูลกับธนาคารดีที่สุดนะครับในการประกอบ
ดีสุด อย่าแต่ว่ากดอย่าแต่กดมั่วๆในมือถือ
ครับมือถือนี่ถ้าว่าทานกดไปแล้วนี่รับรองว่าเจอแน่เพราะว่ามันทำแพลตฟอร์มไว้เพื่อหลอกพี่น้องประชาชนครับ
เอาละครับขอบคุณท่านผู้กองสุวิทย์ทองสุภานะครับร้อยตำรวจเอกสุวิทย์ทองสุภารองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราชให้กำลังใจตำรวจทุกนายนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ